พี่สากพี่สากคุ้ยคุ้ย คุ้ยพี่สาก โอ้ยปากกายย่างเขาไปไกลเลยเด้อวันนี้ว่างยาคุ้ยวันนี้มาช่วยเขาดำนารับจ้าง
ชุดมันบ่คือเลยนี่
ฮะ โอ้โหนี่ เหมือนในประธานห้างเลยนะบอกให้โต๊ะเต็มยศเลยนะ
นาที่บริษัทปลูกเองนะ
นาที่บริษัทปลูกเองครับ
ทำอะไร
เรามาทำเป็นข้าวกล้องงอกเป็นพันธุ์ของข้าวกล้องงอกนี่แหละครับเรา
ข้าวอะไรนะ
มีการดำนะครับแล้วก็ตกก้าทางนี้เป็นตกก้า
เออ
นะครับดำเพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าว
โอ้เฮ็ดยังบุญทางบุญน่ะเฮ็ดยัง
ผู้ใดนั่น
ไม่ใช่สัตว์
เฮ้า หัวหน้า เจ้าเพชรยังอยู่พุ่น โอ้ย พี่สากพี่สากคุ้ยคุ้ย คุ้ยพี่สากอันนี้คือพันธุ์ข้าวที่เราจะเตรียมเอาเป็นข้าวปลูกไปให้ใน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 ฤดูกาลต่อไปนะครับเราก็ ดำแล้วก็เก็บเกี่ยวนะครับมีตกก้าด้วยนะครับ เพื่อให้เป็นข้าวปลูกที่จะไปส่งมอบพันธุ์ข้าวให้กับสมาชิกของเราต่อไปนะครับตัวนี้เป็นพันธุ์ข้าวกขสี่สิบสาม
นี่แผนกทรงกะ
แม่นครับ บ่ได้ที่ละมันอันนี้
อันอันเอาไม่ผมจังมันนะครับผมจะลงไปดำครับ คือบอกคนน่ะ
ชื่อครับ
คือเห็นบ่
เบิ่งแต่งตัวกับว่าคือแล้ว
โอ้ยเป็นไงล่ะเฮาลงไหน
เปลี่ยนกับสุดผมก็ได้บ่เป็นหยัง
คือคืออยู่บ่พี่โจ
บ่คือบ่คือ
โอ้ย ผมเห็นอันประธานห้างเราเฮ็ดอยู่ดิ
เป็นสี่บ่
เมื่อกี้แล้วเราใส่สูทผูกในไทยวันนี้เราดำหน้า
เฮ็ดจังซี่ซะก่อนครับ
เฮ็ดคือเราบ่ได้บ่เฮ็ดนี่ครับ
มันมันจังคือ
โอ้
นี่
โอ้พีก่อนแม่นบ่พีหรือตี
พี่
พี พี่อะไรก็ดึงเนาะ
ครับผมนี่แหละ
โอ้จักหัวจุ่มจุ่มลง
ครับผม
อืมพันเขาห้องงามนี่เนาะ
วิธีดำนาครับผม
งามนี่เลยครับอันนี้ตกตกตกบางเดือนก่อนๆเนาะ
ข้าวหนึ่งเดือนนะครับ
ข้าวหนึ่งเดือนเนาะ
ครับผม
วันที่อันนี้เพื่อน
สวยงาม ครับ
เราหว่านกล้าวันที่ยี่สิบห้า
โอ้ยี่สิบห้าใช่ไหม
ยี่สิบห้าพฤษภา
อืมอืม
สวย
ก็ครบกำหนดก็คือเมื่อวาน
ก
ที่เขา
โตเร็ว
คสี่สิบสาม
จะลงกล้า
อาจารย์
ลงไปเลยลงไปเลยมือนี้ไม่ต้องเฮ็ดหยังดำหน้าอย่างเดียว
ดำหน้าเดียว
ให้มือสองพันลงไปโดด
หมื่นสองพันเอาพอ เอามันโดดลงแม่หัวซุบเลยวันหมื่นสองพันนี่
น่าคิด น่าคิด
ทีนี้ก็คือ
พูดแบบที่ออกออกกล้องผมนี่แหละ
อ๋อมันมามาดู
เนี่ยเนี่ยคือเนี่ยเขาโครงการของเราเนี่ยคือเราปลูกข้าวเองด้วยก็ว่าไป
นะครับสามสอง
สวัสดีครับวันนี้เราพามาดูแปลงนะครับแปลง เกษตรที่เราทำเป็น พันธุ์ข้าวนะครับ ที่เป็นข้าวปลูกในอนาคตที่จะส่งมอบให้กับ สมาชิก ทำพันธุ์ข้าว สมาชิก ที่เป็นในกลุ่มของปลูกข้าวกล้องงอกให้กับของโครงการของเรานะครับโครงการ ผู้ปลูกสู่ผู้บริโภคนะครับวันนี้นะ พามาชมเลยครับว่า ตัวข้อสิบสามตัวนี้ จะคัดก่อนได้ไหม
แม่เดี๋ยวน้องไปตัดพี่เดี๋ยวน้องไปตัดได้
เป็นแปลงที่เราปลูกนะครับเพื่อจะทำเป็นพันธุ์ข้าวนะครับที่จะทำเป็นข้าวกล้องงอก นะครับเป็นข้าวกล้องงอกตัวนี้นะครับเพื่อจะส่งมอบสู่ผู้บริโภคในโครงการผู้ปลูกสู่ผู้บริโภคนะครับมาดูกันนะครับผม สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูแปลงเกษตรนะครับที่ เราปลูกข้าวกล้องงอก ข้าวกล้องกขสี่สามนะครับเพื่อจะเป็นพันธุ์ข้าวที่จะไป มอบให้ผู้โครงการผู้ปลูกสู่ผู้บริโภคของเรานะครับต้นกล้าข้าวที่ เรามาทำนะครับก็จะเป็นข้าวกล้องงอก ปลอดสารเคมีแล้วเนาะ
เราใช้จุลินทรีย์ล้างแปลงนะพี่อันตรงเนี้ย ตอนนั้นพี่ศักดิ์ฉีดแล้วอ่ะเป็นจุลินทรีย์พี่
จุลินทรีย์ล้างแปลงเนาะ
ใช่ไม่ไม่มีเคมีพี่
ไม่มีหญ้าเนาะ
ไม่มีเคมีครับ
แต่ว่าหญ้าก็ไม่มีเลยหรอ
เออหญ้า
แต่ตอนนั้นตอนนั้นทำไมมี
ก่อนเราทำเราคือเน้นปลอดสารเคมีอยู่แล้ว
อ่ะมาคือให้พี่ศักดิ์พูดก็ได้เราใช้จุลินทรีย์ล้างแปลงซึ่งไม่มีเคมีอยู่แล้วอ่ะอ่ะเอาเอาสองคนก็ได้เขาสองคนเลยก็ได้
ครับในการทำ แปลงนะครับที่จะเป็นปลูกข้าวนะครับในการที่จะ หว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวกขสิบสามครั้งนี้นะครับเรามีการ ทำแบบปลอดสารเคมีนะครับไม่ให้มี เคมีเข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ
ครับ
แล้วการเตรียมแปลงไงครับพี่ศักดิ์
วิธีการเตรียมแปลงคือหนึ่งเราฉีดจุลินทรีย์ล้างแปลง
อืม
แล้วก็ ทิ้งไว้เจ็ดวันเราไถกบ ไถกบอีกสัก
อืม
สิบห้าวัน
ครับ
เราก็จะมา ปั่นเพื่อตกกล้า
อืม
ข้าวหอมมะลิ
ครับ นี่แหละครับต้น ต้นของการทำของทำข้าวก็งอกนะครับเราก็ต้องเริ่มจากการปลูกข้าวด้วยปลอดสารเคมี
ครับ
นะครับเหมือนเตรียมแปลงที่พี่ศักดิ์เล่าไปนะครับ สำหรับการเตรียมแปลงปลูกเพาะปลูกแต่ละครั้งก็ก็จะให้ไม่มีสารเคมีเลยนะครับ
ก็ มีพวกหอยพวกปลาพวกอะไรต่างพวกนี้คือคืนธรรมชาติให้กับสัตว์ พวกสัตว์น้ำ
อ่าใช้อะไรนะครับของเราใช้
จุลินทรีย์ล้างแปลง
จุลินทรีย์ล้างแปลงซึ่งเป็นสารที่ไม่ใช่เคมี
ครับไม่ใช่เคมี
อ่า จะทำให้ดินมันร่วนซุย
เป็นจุลินทรีย์ ครับแล้วดินหลวม
นะครับมี ดินหลวมด้วย
ครับ
ครับ
พวก พวกข้าวพวกนี้ก็แตกรากได้ง่ายขึ้น
อืม
เห็นไหมข้าวพวกนี้สวยนะครับได้กีบสวย
อ่ากีบสวยมากเลย
ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ใช้เคมีเลยเราใช้จุลินทรีย์อย่างเดียว
ลำต้นแข็ง
หญ้า พวกวัชพืชก็ไม่มีนะครับไม่มี
โอเค
แก้ว
ครับ
กีบสวย
ตามผม
นะครับนี่กล้า ข้าวกขสี่สิบสาม โดยเราไม่ได้ใช้เคมีเลย เริ่มแรกตั้งแต่ ใช้ สารจุลินทรีย์ล้างแปลงนะครับล้างแปลง จาก
เอาละครับ
ฉีดได้เจ็ดวัน
เอาภาพเคลื่อนไหวด้วย
ปล่อยเพิ่ง